สสคลำพูนคุ้มครองสิทธิ์สุจริตโปร่งใสไลฟ์คอลเลกชั่นสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่สสคลำพูนชแนล Channel. วันนี้จะพามาติดตามข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่24ถึงวันที่28มกราคม2565 <Wow. S 1> ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ วันที่24มกราคม2565เวลา9นาฬิกานางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุณสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนมอบหมายให้นางรัชนกคำไอ้อายอารนิติกรชำนาญการและนางสาวณิชยาดาบุญยาการนักวิชาการแรงงานร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานและกอ,อรมนรจังหวัดลำพูนตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบกิจการเพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าว สามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่28กันยายน2564ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านโฮงจำนวน4แห่งพบการใช้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเพศชายจำนวน23คนเพศหญิงจำนวน32คนรวมทั้งสิ้นจำนวน55คน เวลา9นาฬิกา30นาทีร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสถานีตำรวจภูธรอนนำเภอเมืองลำพูนศูนย์อุตสาหกรรมเกลือสาพ,พัดลำพูนบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดและชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดลำพูนในฐานะภาคีเครือข่ายผู้ขับเคลื่อนโครงการในภาคสถานประกอบกิจการ จึงได้รับโล่รางวัลกิติคุณวุฒิสภาค้นหาเรื่องเด่นเพื่อเป็นนโยบาย best practice และได้มอบโล่รางวัลกิติคุณดังกล่าวให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำพูนที่ได้รับสนับสนุนและร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมการลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยดีเสมอมาและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมสื่อไปณห,ห้องประชุมจามเทวีศาลากลางจังหวัดลำพูนตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเวลา10นาฬิกาประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำพูน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานและติดตามสถานการณ์การดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนรวมถึงการนำข้อมูลหรือปัญหาปรสศกจากเหตุการณ์มาร่วมกันพิจารณาถอดบทเรียนมุ่งสู่การแก้ไขาการเกิดและลดอุบัติเหตุในพื้นที่อย่างเป็นรูปธปรรมโดยมีนายวรยุทธ์นวรัตผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานณห้องประชุมจามเทวีสารากลางจังหวัดลำพูนตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน วันที่26มกราคม2565เวลา9นาฬิกาเข้าร่วมประชุมเครือข่ายอาสาสมัครแรงงานจังหวัดลำพูนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบนโยบายการปฏิบัติงานและการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่และชุมชนประจำปีงบประมาณพศ2565 ชี้แจงภารกิจหน้าที่ของสำนักง,งานและสร้างการรับรู้เรื่องสิทธิหน้าที่นายจ้างลูกจ้างณนะห้องประชุม1ชั้น3 b บีศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวน25คนเวลา9ก้า,กานาฬิการ่วมตวรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานและกองอำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในราชนาณาจักจังหวัดลำพูนตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบการเพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าวตามมาติรัฐมนตรีเมื่อวันที่28กันยายนพุทธศักราช2,564ในเขตพื้นที่อำเภอป่าซางจำนวน2แห่งพบการใช้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเว้นมารวมทั้งสิ้นจำนวน62คนวันที่27มกราคม 2,565เวลา9านาฬิกาเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการสมัครรางวัลเลิศดรัฐและการประเมินสถานะหน่วยงานภาครัฐในการเป็นระบบราชการ4.0ประจำปีพุทธศักราช2,565เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการจังหวัดลำพูนแบบบูรณาการณนห้องประชุมจาม,ามเทวีสารากางจังหวัดลำพูนวันที่28มกราคม2,565 เวลา9ก้านาฬิกาเข้าประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์การประเมินมาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศัก,การาช2565ประชุมผ่านโปรแกรม Zoom Call Meeting เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การพิจารณารางวัลเลิศรัดและหลักเกณฑ์การรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกณนะห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เวลา13บม Re ิลิการ่วมประชุมคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติครั้งที่1 2 5 6 5เพื่อรับทราบนโยบายของผู้บริหารและแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนจากกรณีรถจักรยานยนต์ชนคนเดินข้ามถนนบริเวณทางข้ามผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟล็นต์โดยมีพลเอกประวิตย์วงสุวรรณเป็นประธานและนายวรยุทธ์นาวัต ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในส่วนของจังหวัดลำพูนณะนห้องประชุมสาลากางจังหวัดลำพูนสามารถติดตามข่าวประจำสัปดาห์ได้ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะสระคุ้มคองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน